ธงสีหรือเรียกว่า
เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ
ธงนำทางอพยพหนี
นาที ทางท่านนายกนภาพรตาแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลอง
เอ อ เขาจะมีธง
ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสุนทรมีมนะรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองค่ะ
นะถ้าอพยพหนีไฟเขาจะมีธงเหมือนรับแนว ซ้ายขวาแนว
เป็นประธานเปิด โครงการซักซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัยของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะ
แนว เด็กเรียนมาของเราตอบได้ แนว
ซึ่งมีสิบเอกธงชัยคงมาหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเป็นวิทยากร
มีสองแบบนะอพยพหนีไฟ ครูจอร์จฝากไว้แนว
ให้ความรู้เกี่ยวกับชนิดของถังดับเพลิง
เงียบ
วิธีการใช้
ยีน่า
ดับเพลิง การดับเพลิงที่ถูกวิธีและการอพยพหนีไฟที่ถูกต้องปลอดภัย
ยีน่าเงียบค่ะ ซิปค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ และเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้และทักษะในการป้องกันอัคคีภัย
อพยพหนีไฟมีสองแบบลูก
ให้กับครูนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียนค่ะรวมถึงเสริมสร้างทักษะในการแจ้งเตือนภัย
แนว แนว
การติดต่อสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
แนว
โดยมีคณะผู้บริหาร คณะครูนักเรียน
ตก
เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ทราย เอานะ
เทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะ
ไม่เป็นไร
เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ป้องกันครับมาหนึ่งท่าน
ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ
ดูนะ เยี่ยมนะยิ้มด้วยลูก
ยิ้มจ้า สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอภาพมีมานิดนึง อ่ะ ตอนนี้พี่โอมกำลังถ่ายวิดีโอนะคะ เด็กๆโบกไม้โบกมือได้เลยจ้า อ่า พี่โอมถ่ายวิดีโอ อ่า เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
และภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นการจำลองสถานการณ์การเกิดอัคคีภัยนะคะ ภายในโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะ จะเห็นได้ว่าทางคณะคุณครูนะคะ และตลอดจนเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการซักซ้อมแผนการหนีไฟนะคะ และการอพยพหนีไฟ และขั้นตอนต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอัคคีภัยต่างๆนะคะ เป็นการจำลองสถานการณ์นะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษานะคะ คณะคุณครูและนักเรียนนะคะ ได้มีความรู้แล้วก็มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอัคคีภัยค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะเป็นการรายงานสถานการณ์หลังจากเกิดเหตุอัคคีภัยแล้วนะคะ คุณครูจะต้องมารายงาน สถานการณ์เกี่ยวกับ การเกิดเหตุนะคะ ว่ามีผู้รอดชีวิตก็คือนักเรียนนะคะในโรงเรียนนะคะจำนวนทั้งหมดกี่คนนะคะ รายงานให้กับทางผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นการเช็คความเรียบร้อยต่างๆค่ะ ก็เป็นการจำลองสถานการณ์เหตุการณ์จริงที่อาจจะเกิดขึ้น
จ้ะค้างไว้ค้างไว้ลูกอ่ะยกยกแขนไหนค้างไว้ โอเคน้องโอม